สวัสดีพี่น้องทุกคน ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่อง พี เอส เอ็ม Channel เนาะ เมื่อนี้ก็จะพาพี่น้องไปเบิ่งหม่องพักผ่อนหย่อนใจแห่งใหม่ของชุมชนเฮาเนาะ นั่นก็คือ ป่าสาธารณประโยชน์โคกกลางพี่น้อง หรือป่าชุมชนโคกกลางซึ่งเป็นแหล่งอาหารและ หม่องหาอยู่หากินของไทบ้านในชุมชนเฮาเนาะ อันนี้ก็เป็นปรากฏการณ์ของธรรมชาติเนาะอ่า ซึ่งไอ้หม่องนี้ เกิดจากการสะกอนของสายน้ำเนาะน้ำไหลมาเวลาฝนตกน้ำจะไหลลงมาโฮมกันไอ้ เพื่อลงไปสู่เอ่อแอ่งน้ำที่อยู่ด้านล่างเนาะ จะทำให้เกิดสิ่งไอ้ มหัศจรรย์ว่าซั่นซะ เป็น คือจั่งภูเขาหย่อมๆพี่น้องเพราะว่า น้ำมันได้สะก่อนออกไปแล้วเบิ่งคล้ายๆเป็นโขดหินเป็นหน้าผานะ อ่าสำหรับไอ้ บางคนในชุมชนที่มาเห็นคลิปนี่นะ ก็อาจจะบ่ฮู้เลยว่าไอ้ไอ้ สถานที่แห่งนี้อยู่หม้องใดเนาะ คันบ่บอกว่าอยู่ อ่าในป่าในชุมชนของเราเองเนาะ อ่าเบิ่งแล้วมันก็เสมือนกับภูเขาหย่อมๆพี่น้อง อ่าสิ่งมหัศจรรย์เหล่านี้ก็เกิดจากการสะกอนของน้ำฝนนี่ล่ะพี่น้องมันไหลลงไปมันเซาะเอาดินทรายออกแล้วก็ จะเหลือเป็นคล้ายๆกับโขดหินพะลานหินเนาะ เป็น เบิ่งแล้วก็แปลกหูแปลกตาพอสมควรเนาะสำหรับผู้พบเห็นเนาะ ถ้าบ่บอกก็บ่ฮู้ว่าเป็นในสถานที่ในในชุมชนของเฮานี่ล่ะ นี่คือสิ่งที่ธรรมชาติสร้างขึ้นมาให้เฮาโดยบ่ได้อิหยังเนาะ เกิดขึ้นจากการสะกอนของสายน้ำนี่ล่ะ อ่าซึ่ง ไอ้ป่าหม่องนี้เนาะจะเป็น เป็นโศกขี้หินเป็นป่าเวลาฝนตกมามันจะไหลไหลลงมา ตามซอก ซอกหินซอกคลองนี่พี่น้องเป็นคลองน้ำลงไปหา ไอ้แหล่งน้ำที่อยู่ด้านล่างเนาะ มันก็เลยเกิดเป็น หน้าผานะไอ้ชะง่อนผาคือคล้ายๆกับภูเขาหย่อมๆนี่ล่ะ อ่า เบิ่งเบิ่งแล้วก็แปลกหูแปลกตาอยู่พอสมควรพี่น้อง เป็นสถานที่ที่สวยงาม นี่ก็ถือเป็นหม้องที่เราพักผ่อนหย่อนใจอีกหม้องหนึ่งเนาะ สำหรับไอ้ชุมชนเราเนาะ หลังจากไอ้เสร็จภารกิจไอ้ดำไร่ดำนาเราก็เอาควายขึ้นมา ควายงัวขึ้นมาเลี้ยงในป่าแห่งนี้เนาะ เพราะว่าเป็นป่าชุมชนเนาะ เอาควายขึ้นมาเลี้ยง สำหรับหม้องนี้ก็เป็นแหล่งอาหารสำหรับไทบ้านพร้อมพี่น้อง เพราะว่าด้านล่างจะมีแหล่งน้ำที่เขาทางการเขามาทดไว้เป็นฝายน้ำล้นเนาะ และนี่ก็คือต้นกำเนิดของฝายข้างบนเนาะ มัน มันจะเป็น เป็นไอ้โขดหิน คือจั่งโขดหิน คือจั่งไอ้ภูเขาหย่อมๆพี่น้อง น้ำเวลาฝนตกมาน้ำมันจะไหลลงไปรวมกันอยู่ด้านล่างเนาะ มันจะเซาะเอาดินทรายออกแล้วก็จะเหลือเป็นโขดหิน คือจั่ง คือจั่งหน้าผา คือจั่งหยังนี่นะ เบิ่งเบิ่งแล้วมันก็แปลกๆอยู่เนาะ เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจเราได้เนาะ เพราะว่าไทบ้านเราก็ถือว่าเอาหม้องนี้เป็นที่หาอยู่หากิน เพราะว่าในรอบๆไอ้ ไอ้บริเวณนี้ก็เป็นหม้องเลี้ยงสัตว์ของประจำชุมชนเนาะ ของป่า มันเป็นป่าชุมชนที่เราใช้เลี้ยงสัตว์เลี้ยงไอ้งัวเลี้ยงควายนี่ล่ะ แล้วก็เป็นแหล่งอาหารหาอยู่หากินพร้อม มีหลายสิ่งหลายอย่างพี่น้องที่ธรรมชาติมันสร้างขึ้นโดยที่เราบ่ได้ปรุงแต่งหยังเลย มองเผินๆเนี่ยก็สวยงาม เจริญหูเจริญตาพี่น้อง นี่ก็คือแหล่งน้ำสาธารณประโยชน์ที่มันไหลลงมารวมกันเนาะ เป็นแหล่งหาอยู่หากินของไทบ้าน นอกจากในน้ำมีปลาแล้วก็ในบริเวณล้อมรอบ เอ่อ แห่งนี้ก็จะมีพวกไอ้ป่าหน่อไม้เนาะ พวกหน่อไม้ พวกแหล่งอาหารหลายๆอย่าง คือจั่งพวกเห็ด พวกหน่อไม้ ตลอดจนพวกอาหารป่าทุกชนิดล่ะพี่น้อง พวกไข่มดแดง พวกหยังนี่ล่ะ ที่คนในชุมชนเราสิได้อาศัยหม้องนี้เป็นหม้องทำมาหากินเนาะ หม้องหาอยู่หากินเนาะ เวลาหน้าแล้งก็น้ำก็จะบ่ขอดเท่าที่ควรเนาะ เราก็หาอยู่หากินปูปลานาน้ำนี่ล่ะ บริเวณไอ้บริเวณ ที่ว่านี่จะมี อ่า ป่าหน่อไม้สิอยู่ล้อมรอบพี่น้อง จะมี ป่าหน่อไม้แล้วก็หม้องป่าเห็ดเนาะเวลาเห็ดออกก็ อ่าไทบ้านในชุมชนเราก็จะมาหาอยู่หากินอยู่แถบนี้ล่ะในละ บริเวณรอบๆไอ้แหล่งน้ำที่ อ่าด้านล่างจะเป็นป่าหน่อไม้เป็นป่าเห็ดเนาะ นี่คือแหล่งน้ำที่ ที่มันไหลลงมาจากที่ซอกหินตะกี้นี้ที่เราเอามาให้เบิ่งตะกี้นี้เนาะ นี่คือแหล่งอาหารที่สำคัญของชุมชนเราเนาะ อ่าป่าชุมชนโคกกลางพี่น้อง อ่าอยู่ในพิกัดก็อยู่ในเขตอำเภอเลาสะโกก อ่าจังหวัดอุบลราชธานีเนาะประเทศไทยนี่ล่ะพี่น้อง อ่าถึงเวลาน้ำหลากก็น้ำจะ จะเต็มและเวลาถึงไอ้ปากบ่อมันก็ระบายออก อันพวกปูปลาหน้าน้ำก็จะมาจากธรรมชาติแหน่แล้วก็ทางการแหน่เอามาปล่อยเนาะเพื่อให้พี่น้อง ในชุมชนได้หาอยู่หากิน อ่านี่บริเวณรอบนี่ก็คือบริเวณที่มีป่าหน่อไม้เนาะพี่น้องพวกหน่อไม้พวก ป่าเห็ดเนาะ อืม สำหรับเวลาหน้าแล้งไทบ้านเราก็จะมา หากินของง่ายป่ามาเลี้ยงวัวเลี้ยงควายก็ จะมาหาหน่อไม้หน้าฝนก็มีหน่อไม้มีพวกเห็ดเนาะพี่น้อง เห็ดพวกเห็ดพวก อ่าของป่าทุกชนิดละที่มันเกิดจาก อ่าบริเวณนี้เนาะพวกหน่อไม้ อ่าก็นับว่า อ่าบริไอ้ ชาวชุมชนเราได้ประโยชน์จาก แหล่งน้ำแห่งนี้พอสมควรพี่น้อง นอกจากจะเป็นที่เลี้ยงสัตว์หม้องทำมาหากินแล้วก็ อ่าเป็นหม้องพักผ่อนหย่อนใจไปในตัวเนาะ เวลา ว่างเว้นจากเวียกจากงานเราก็มากินข้าวงายป่าหาของอยู่ของหาปลาแหย่ไข่มดแดงหาหน่อไม้ อ่าตามตามไอ้ รอบๆบริเวณหนองแห่งนี้เนาะ ก็มีพอได้อยู่ได้กินอยู่พี่น้องเพราะว่ามัน อ่าเป็นแหล่ง รวมของทุกๆอย่างอยู่ในเขตนี้เนาะ ป่าหน่อไม้ป่าเห็ด อ่าแล้วก็หม้องหาปูหาปลาก็อยู่หม้องเดียวกันเนาะ แล้วแต่ผู้ถนัดเนาะถนัดหากินจั่งใดก็หา หาอันนั้นว่าซั่นเถาะ อัน อันนี้ก็คือป่าหน่อไม้โจดหน่อไม้อันนั้นเนาะ ที่ไทบ้านเราพอได้หาอยู่หากินยามแล้งไอ้ยามฝนเนาะหน้าฝนนี่ หน่อไม้จะออก อ่าเห็ดก็จะออกพวกเห็ดพวก ไอ้มดไข่มดดอกมดแดงนี่ก็มีพี่น้องมีอยู่รวมอยู่หม้องเดียวกันนี่ พอได้ให้พี่น้องในชุมชนเราหากินได้เนาะ อันนี้ก็คือ ไอ้ป่าชุมชนโคกกลางพี่น้อง พิกัดก็อำเภอเลาสะโกก อุบลราชธานี เป็นที่รวมอาหารแห่งใหม่ของไทบ้านของไทชุมชนเฮาเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ บ่มีหยังหลายครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดี